คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ 198 ตอนจะรับใช้อย่างไรให้มีความสุข และมีสันติสุขอย่างยาวนาน จุดประสงค์ของชีวิตมนุษย์ก็คือการรับใช้และแสดงความรักเมตตาและความเต็มใจที่จะช่วยเหลือคนอื่น The purpose of human life is to serve and to show compassion and the will to help others. โดย Albert Schweitzer ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข ประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและในทุกสถานการณ์ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด พระธรรม2 เธสะโลนิกา บทที่ 3 ข้อ 16 สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ถ้าเรารับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ด้วยกำลังของเราเอง ในไม่ช้าเราก็จะหมดกำลังลง ความหวานชื่นก็กลับกลายเป็นขื่นขม ถ้าเรารับใช้ด้วยความรู้ความสามารถของเราเอง ในไม่ช้าก็มาถึงทางตัน ความสดชื่นก็กลับกลายเป็นมึนตื้อ แล้วเราจะรับใช้อย่างไร จึงจะยังคงความสุขและความสดชื่นให้ยาวนานไม่หมดไปครับ พอดีเมื่อวันก่อน ผมได้พูดคุยกันออนไลน์ออกรายการยอดฮิตหนึ่งของ Share the Love Forward ในหัวข้อ รับใช้อย่างไรไม่ให้ความสุขที่เคยมีหมดไป ในรายการมองผ่านเลนส์ใหม่ ในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2020 ร่วมกับอาจารย์มาโนชแจ้งมุก และอาจารย์วาระมีชูทน ซึ่งมีประโยชน์และมีสาระมาก พอจะสรุปออกมาเป็นแนวทาง และท่าทีในการรับใช้ที่จะยังคงความสดใหม่แบบสุขไม่ลดหดหายไว้ โดยดำเนินต่อไป ดังนี้ครับ 1. สำนึกในพระคุณอันน่าชื่นใจของพระเจ้า 2. สนอง ลงมือรับใช้พระเจ้าด้วยใจโมทนาคุณ 3. สิทธิพิเศษ ถือว่าเป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้าให้เกียรติเรารับใช้พระองค์ 4. แสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนสิ่งอื่นสิ่งใดในชีวิต 5. สนิทสนมมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าและทำตามพระทัยพระองค์ 6. สัมผัสในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและรับพลังเรี่ยวแรงจากพระองค์ 7. สนใจใส่ใจในพระวจนะ เรียนรู้น้ำพระทัยและพระดำริที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ 8. สัมพันธ์มีสามัคคีธรรมกับพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นๆอยู่เสมอ และร่วมรับใช้ด้วยกัน 9. สนุก รู้จักเพิ่มรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ตนเองและผู้อื่นในขณะที่รับใช้ 10. สร้างสรรค์ ใช้สติปัญญาคิดใหม่ออกนอกกรอบแห่งความจำเจอย่างท้าทาย 11. สัตย์ซื่อ ยืนหยัดรับใช้ตามการมอบหมายด้วยความสามารถและของประทาน และ 12 ครับ สันติสุข รับและพึ่งสันติสุขที่มาจากพระเจ้าในทุกเวลาและสถานการณ์ ใช่ครับ เราควรและสามารถมีความสุข ความสนุก และสันติสุขในการดำเนินชีวิตและการรับใช้ได้ตลอดวันคืนในชีวิตของเราได้ โดยพึ่งพระเจ้าและร่วมลงชีวิตกับพี่น้อง ในทุกทาง ในทุกที่ ในทุกเวลา ในทุกด้าน ในทุกพันธกิจ และในทุกสถานการณ์ ดังนั้นจะเป็นความสุขอย่างยิ่ง ไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งใดหรือไม่ ไม่ว่าเราจะมีมากหรือมีน้อย ไม่ว่าเราแข็งแรงหรืออ่อนแอ ไม่ว่าเราเก่งหรือเป็นแค่คนธรรมดา ขอให้เราเต็มใจใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต ทุ่มเทรับใช้พระเจ้า และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความรักเมตตาออกมาจากความซาบซึ้ง และความยินดีอย่างลึกซึ้ง หรือ Deep Joy ที่เป็นดุจน้ำพุที่พุ่งออกมาจากใจของเราอย่างไม่มีวันเหือดแห้ง อันจะนำความสุขสดชื่นมาสู่ตัวเราและคนอื่นๆอย่างยั่งยืนและยาวนานตลอดไปครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องจะเห็นดีด้วยกับผมไหมครับ ข้อคิดปิดท้าย เรามีความสุขเมื่อเห็นคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรารักมีความสุข และเรายิ่งมีความสุขมากล้นยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเรารู้ว่าเราคือสาเหตุที่ทำให้เขามีความสุขผ่านการรับใช้ของเรา ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ